มาพบกับ tao_nabscore นะครับก็ยินดีกับทุกคนในครอบครัวด้วยผมสำหรับแนวทางที่ผมได้วางไว้ในกลุ่มนะครับและวันนี้ก็มีอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจเป็นฟุตบอลยูโร 2024 ระหว่างฮอลแลนด์พบกับทางด้านของออสเตรียเวลา 5 ทุ่มตรง ก็ต้องบอกได้เลยว่าในนัดที่ผ่านมาฮอลแลนด์ทำได้เพียงแค่เสมอกับทางด้านของฝรั่งเศสมาด้วยสกอร์ 0-0 ซึ่งมองจาก ในนัดนั้นฮอลแลนด์มีโอกาสที่จะชนะทางด้านของฝรั่งเศสมาแต่สุดท้ายก็เป็นการแบ่งแต้มกันไปนะครับส่วนทางด้านของออสเตรียในนัดที่ผ่านมาสามารถเอาชนะโปแลนด์มาได้ด้วยสกอร์ 3-1 แต่ก็ต้องแลกด้วยอาการบาดเจ็บของเกนอส ทาวเนอร์ผู้ที่ทำประตูในนัดนั้นเป็นประตูแรกนะครับ วันนี้ผมมองว่าทางด้านของฮอลแลนด์มีโอกาสเข้าสู่รอบต่อไปเพราะว่ารูปเกมและการเข้าทำของฮอลแลนด์ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ และวันนี้ถ้าฮอลแลนด์ เกมรุกมีความเฉียบคมกว่าในนัดที่เจอกับทางด้านของฝรั่งเศสก็วันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าฮอลแลนด์มีโอกาสคว้า3แต้มนะครับ และวันนี้ผมมองว่าทางด้านของฮอลแลนด์จะมีโอกาสชนะทางด้านของออสเตรียวันนี้ผมให้มองไปที่ฮอลแลนด์ครับผม